ฉันไม่ได้ต้องการให้ขึ้น MVP เลยนะ ใครด่าพ่อไปเนี่ยเอาไม่ใช่ แซนแมนอย่างนั้นเหรอ คันลูกตาแล้วเกิน ถอดออกมาล้างได้ไหม <laughs> ถอดออกมาแล้วน่าจะเอาคืนไม่ได้นะ เจ้าแจ๊เจ้าแจ๊เล่นอะไรดีควิกซิลเวอร์มา ผมน่าจะไปเก็บ buff แดงก่อนนะ อัพท่าไหนก่อนดี ท่าแรกละมั้ง ท่าแรกเดี๋ยวนะ เหรอนะ <laughs> ท่าแรกเหรอนะ โอ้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  เยี่ยมันยอดไปเลยนะ ลืมกด skill อะไรคือสม เกิดอะไรกันขึ้น มีมาม่าอะไรกันเกิดขึ้น อ้าว คลิปอยู่ทางนี้นะฮะ ลืม จริงๆมันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะสนุกนะ แต่ตอนนี้จะสนุกไหมก็ต้องมาดูกันอีกที เยี่ยม สวย ไปดีกว่า อะไรกัน นั่นนอ ไม่โดนละสิ ไปถึง skill เราเนี่ย <laughs> ไปล่างอะไรกัน ตีไม่เข้าเลยว่ะ ถือว่าใช้ ulti fail ไปนะฮะ คลิปนี้ไม่เกิดกลับบ้านก่อนแล้วกัน เอา buff ก่อนแล้วกัน ฉันกำลังจะออกไปนะเพื่อน ซาเวอร์ มันย่อล่างเรา <laughs> น่ารำคาญจริงๆเชียว ล่วงไปดิครับ เสียงเป็นไรอ่ะเสียงนั่นสิเสียงฉันเป็นอะไรเนี่ย เสียงมีความ นั่นแหละ โอ้ยเจ็บเหลือเกิน เก็บบัฟก่อนนะฮะ ขยันบวกกันจริงๆ เอ้าไม่ได้จะแฟด โอ้ไอแมนกับแซนแมนนะฮะ มนุษย์สองแมน โอเคผมไปเก็บบัฟอีกฝั่งแล้วกัน มีไหม อ้าตายไหมเนี่ยไม่ตายเว้ย ว้าว ฮ่าฮ่าไม่ได้แดก เป็นยังไงล่ะ บนข้างบนสินะ ถอยนะเพื่อน เอ้า <laughs> เฟลนะฮะ โง่เลย แย่เลยแย่เลยเขินเลยโอ้ยเขินเลยเนี่ย บอกให้เขาถอยนะคือติ๊กบอกให้เลนกลางถอยนะเลนบนมันน่าจะเข้าใจผิดว่าให้ถอย <laughs> เยี่ยมไปเลย เนี่ยเราไม่กลับไงเราดื้อ เย้ผมเก็บไอเทมก่อนแล้วกัน ไม่เข้มเลยอ่ะไม่เข้มเลยอ่ะ2 วิเพื่อนไม่น่าทัน พ่อมึงตายไม่ตายอีกที ตีเบาเบา เฟลแกเฟลแกแต่รอบนี้เราไม่ตายนะเรียกว่าเฟลแบบไม่ตาย ครับ อ้อมครับมันน่าจะเห็นแล้วล่ะแต่เราอ้อม ไม่มีอันติด้วยเนี่ย นี่ มีบลิงซะงั้น ขอฟาร์มหน่อยเถอะ <laughs> แป๊บหนึ่งเพื่อน คือแบบตีบัฟอยู่เพื่อน ใจเย็นๆนะ ฮันเน่ เอาหรือวะ ตีแรงอย่างวะ ฆ่ามันเพื่อน ฉันต่อให้ได้เท่านั้นแหละ ก่อนกลับขอคีบสักตัว ของขวัญ นี่ หน้าริมรถแต่มันอยู่2ตัวใช่ไหม ต้องรออันตีอ่ะ อ้าวเฮ้ เซ็ง ทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจ ถอยสิเพื่อน ไม่เห็นเหรอ ยืนเล่าลือเฉยๆนะ ไม่มีอันติ ป้อมสักหน่อย เกได้อยู่ แม่ ดุเหลือเกิน แอนแมน แอนแมนหรือจระเข้เนี่ย นี่ล่วง อ่อนอ๋อเดือดจังวะ <laughs> มีความเดือดเกิดขึ้น อย่าสิเพื่อน แล้วไปแคล อยู่2ตัวเว้ย รอบนี้ โอ้โอ ฉันตายแล้วล่ะ <laughs> มันมา2 ที่จริงเราก็มา2แหละ แต่ แซนแมนมันไม่ได้ damage จัดจ้านอ่ะ น่าจะล่วงนะ ไม่มีใครมาแล้ว ยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ เขามากันหมดอ่ะ เขามาช่วยกันอ่ะ ใช่ <laughs> มึงด่ากูเหรอเพื่อน ฮะ ไม่มีใครมาทำไงอะ ดูทีมเราดิ <laughs> มีใครมาไหมล่ะไม่มี พึ่งตัวเองไปสิออนแอร์ก็ไม่ได้ค่านะฮะ ในนี้ก็สแปมจังเลย มันจะพิมพ์ให้อีกฝั่งเห็นนะแต่มันพิมพ์ทีมเพื่อเนี่ย หรือว่ามันต้องการจะด่าทีม ไม่รู้นะ ตัดไอเทมตัดบัฟมาก่อนนะฮะ อ้าวเฮ้ย ไม่มีใครมาเลยอย่างนั้นเหรอ ดูครับผมดูความเป็นทีมเวิร์กนะไม่มีใครมาเลยอ่ะ คือเลือดมันนิดเดียวอ่ะเพื่อน หรือว่าเราโง่ <laughs> เราโง่ที่เข้าเอง เอา ตายกัน3ตัวนี่คืออะไรเนี่ย ไม่เข้าใจ โอ้ยนี่ก็แบบทำตัวเป็น toxic กันแล้วนะฮะสแปมอยู่นั่นนะ พูดภาษาไทยได้คำเดียวเพื่อน <laughs> มีวาทกรรมนะฮะ ได้ไหมเนี่ย ต้องขนกันมากี่คนฮะถึงจะได้เนี่ย ลงไปดิลงไปดิลงไปดิแล้วมันโดนได้ยังไง ไม่โดนหรอกไอ้เวน ทำดุทำดุนะฮะทำดุ โอเคพอมันไม่ได้เราก็จะไล่มันแทนนะฮะเป็นยังไงล่ะ สุดยอดไปเลยมา ซาเวอร์ อ้าวเฮ้ย ไอแมนมานะฮะ <coughs> ให้ตายสิ เซ็งจริงๆเลย โกยครับโกยยาวๆครับ พิมพ์บอกใครวะ แปลนมาใหม่นะบอกตัวเองหรือเปล่า <laughs> โคตรปั่นอย่างนั้นนะถ้าเป็นอย่างนั้นนี่โคตรปั่น ได้ปะเนี่ย แต่เลือดเราน้อยเกินอะ เอาดีมา ก็เอาเลยครับ อยากกินน้ำแข็งใจอ่ะ <laughs> มีความเป็น toxic อย่างเลยเนี่ยผมเนี่ย โดนเลยกันนะ <laughs> เพื่อความบันเทิงนะ <coughs> อาจจะใช้ถ้อยคำที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผม หิวไก่ หิวไก่จริงๆนะ <laughs> อยากกิน <laughs> ไม่ได้ล้อเลียนนะ ปะเจ้าปะเจ้า เฮ้ยพี่ชั่นยังไงล่ะ นายเห็นไหมที่ฉันเห็นไหม ไม่ถึงนะฮะ รู้ตัวดี ป้อมแตกเลยเนี่ย พ่อมึงตายมึงไม่ต่อยล่ะฮะกดต่อยแล้วมันไม่ต่อยคืออะไรเนี่ย เสียตีไปนะฮะแต่ก็คูลดาวเร็วอยู่นะ อะไรกันเนี่ย ทำไมไปตายกันอย่างนั้นล่ะ มันพิมพ์ได้คำเดียวครับเห็นคำว่าอ่อน <laughs> นั่นน่ะสิแล้วมันพิมพ์อีกคำอะไรไม่รู้นะฮะ ไปฝึกมาใหม่นะโอเคเดี๋ยวเราเข้าข้างหลังนะฮะ กูไม่ได้จะกดอันตีเชี่ยเอ้ยงานหยาบละ สวยงามครับ ผมเข้าไปผมน่าจะตายนะฮะ หรือเปล่าครับ สวัสดีเพื่อน มายืนรอ skill มันนะฮะ โอเคเลือดป้อมเหลือเยอะอยู่ ได้แค่นั้นแหละ แย่ว่ะ มึง stun อะไรนักหนาเนี่ย คงต้องแบนแล้วนะฮะเริ่มไม่ฮานะฮะ เด็กกระโปง ผู้ใหญ่ก็มีกระโปรงเพื่อน <laughs> น่าจะได้อยู่นะฮะ นี่ผมไม่อยากล้อเลียนมากนะเดี๋ยวจะเข้าตัว <laughs> วันนี้อะไรกันผมก็ไม่ได้เล่นดีอะไรมากนะก็เล่นพลาดไปหลายทีเหมือนกัน แต่ว่าผมก็ไม่ได้ skill ปากใส่ใครนะ <laughs> ไม่ได้พิมพ์นะแต่พูดใน stream นะ ได้ปะเนี่ย คนมันไม่ครบอ่ะ กลับก่อนไหม เนี่ย คือตัวนี้มันไม่ได้ใช้ mana นะมันใช้ energy อ่ะ รอฉันหน่อยสิ ไม่ได้ก็ออกนะฮะ เดินวนไปครับ เดี๋ยวคลิปดูดเลือดไป เนี่ยเราเหลือเหลือเกินเดดพูล เราเหลือเหลือเกิน ไปช่วยเพื่อนหน่อยเดี๋ยวทั้งเกมมีมันฮิมอยู่คนเดียว <laughs> เขาเป็นอะไรนะฮะ สโลไป จริงหันสวนเลยนะ คือเลือดแองเจิลแม่งเต็มเลยนะ มันไม่มีใครเล่นด้วยอ่ะ จริงตีเซอร์เทอร์แป๊บเดียวล่ะ เชื่อไหม <laughs> เชื่อไหมล่ะ แต่เลือดผมไม่พร้อมอ่ะ โอเค ปล่อยคลิปแล้วก็กลับไปเรื่อยๆนะฮะ ป้อมแม่งหายหมดเลยเนี่ย เอาเฮ้ย อะไรอะไอแมนมาทำอะไรอะเดี๋ยวผมเคลียร์คลิปก่อน ไอแมนวับลงคลิปมาตายนะฮะ อีบอนนี่มัวมันจะชอบสิงเดดพูลอะ ได้ปะ แป๊บเดียวอะเออ น่าจะได้นะ มันไม่มา โอเค ผมได้นะ เดี๋ยวผมปล่อยบนเลย เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน สโลว์แล้วเพื่อน ก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่ โคตรเกลียดเลย โอเค สุดยอดไปเลยนะ <sighs> โอเค